ค่ะวันนี้ดูถั่วลิสง อันนี้พันธุ์ไทย จะรื้อถอน ข้างบนน่ะ มีปัญหานิดนึง ตัวตุ่นมากินหรือตัวกระรอกไม่รู้ เดี๋ยวจะรื้อตรงนี้ 2-3 วันก่อนน่ะ เห็นมีอะไรมาแทะอยู่นะ ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็นพันธุ์ไทย ต้นเขาจะงามงาม ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย ใส่แค่ตอนเตรียมดินเนี่ย วันนี้งามมาก ถั่วลิสงพันธุ์ไทยเม็ดเขาจะเล็กๆ เขาเรียกเม็ดนะเนาะ มันจะมี 3 2 1 ข้อตามั้ง พอดินมันยังไม่แห้งเนาะ ฝนตกเมื่อวานเนี่ย อาจจะแฉะๆนิดนึง เดี๋ยวเก็บไปไปร่อนดินก็ได้ นี่ชอบแบบเนี้ย เม็ดมันยาวดี มีสามข้อตา อันนี้ ไม่ค่อยจะแจ่มเท่าไหร่ ปลูกถั่วลิสงพันธุ์ไทยที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยแจ่ม มันสู้พันธุ์ญี่ปุ่นไม่ได้ มันคงเกี่ยวกับอากาศแล้วก็สายพันธุ์ด้วย มันก็ปลูกได้ แต่ไม่ค่อยถูกใจคนปลูก มันไม่ได้ดั่งใจนะ โอ้ยยุงก็เยอะเยอะ ช่วงนี้ยุงจะเยอะ มันหน้าฝน ถ้าถั่วญี่ปุ่นมันจะลามมาตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีรากหยั่งลงดินแล้วก็เป็นฝัก แต่ของพันธุ์ไทยจะแค่นี้ ระดับแค่นี้ ไม่เยอะ อย่างสวนผักที่คนไทยเนี่ยเขาถอนตั้งแต่ต้นเดือน 9แล้ว เพราะว่าพันธุ์ไทยเนี่ยเขาจะปลูกประมาณต้นเดือน 5เนาะ แล้วเขาก็ถอนต้นเดือน 9 ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ 5 6 7 8 9 ประมาณ 5 เดือน 5 เดือน ถ้าพันธุ์ญี่ปุ่นอีกฝักใหญ่ๆ มันก็ใช้เวลาเกือบ 6 เดือน มันถึงเม็ดจะแน่น แต่ว่าถอนกินตอนนี้ถอนเห็นชาวญี่ปุ่นเขาถอนขายแล้วนะ มันจะไม่ค่อยเต็มปากเวลาเรากินเนาะ เขาเรียกว่าเต็มปากเนาะ เม็ดมันยังไม่แน่นดี จะแกะดูข้างในให้ดู เอาฝักนี้ เม็ดมันแน่นดีอยู่ โอ้ <laughs> เล็บไม่ค่อยจะนั้น เม็ดมันแน่น มันจะออกสีแดงชมพู ก็ประมาณนี้วันนี้ น่าจะประมาณ 3-4 โลได้มั้ง โอ้ น่าประมาณ 20-30 ต้นมั้ง ประมาณนี้ เก็บยากเหมือนกัน เพราะว่าต้องดึงถั่วลิสง เป็นลักษณะแบบนี้ มีสาม มีสองมั้ง โดยส่วนตัวชอบแบบนี้ เนี่ย เวลาเรากินเต็มปากดีเนาะ เนี่ย สาม อันนี้หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็สาม สามข้อ เนี่ย ชอบแบบนี้ แต่ปลูกไม่เยอะพันธุ์ไทย เนี่ย อันนี้ดีด้วย ชอบ อันนี้จะเอาไว้ทำปุ๋ย ปุ๋ยตรงนี้แหละ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแหละ บางทีเก็บ หรือว่าเก็บหมดแล้ว กดลงก่อน ค่ะ เดี๋ยวชั่งกิโลดูเนาะ เพราะว่าตะกร้าสีขาวก็ประมาณ 5 ขีด ก็ได้ประมาณ 6 กิโลกับ 7 ขีด หักตะกร้าก็ประมาณ 6 กิโลกับ 2 ขีด เดี๋ยวจะเลือกพันธุ์แบบนี้ไว้ เอาไปปลูก จริงๆ พันธุ์ไทยก็อร่อยอีกแบบนึง แต่ว่าไม่ได้ขายพันธุ์ไทยจะขายพันธุ์ญี่ปุ่น ขายให้น้องลูกค้า ขายนิดๆหน่อยๆส่วนมากจะกินสักครึ่งหนึ่งอะนะ นี่อันนี้ก็อร่อย แต่ลูกชายชอบพันธุ์ญี่ปุ่น ส่วน แม่ก็ชอบพันธุ์ไทยทั้งญี่ปุ่น ก็เสียดายจะปลูกพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งก็ ไหนๆก็ได้พันธุ์ไทยแล้วเดี๋ยวต้องหาเลือกทิ้ง เลือกทิ้งก็คงจะเหลือประมาณ 6 กิโลเนาะ เพราะว่าบางทีมันก็ พลาดบางทีเราก็นึกว่ามันดีแล้ว เราจะเลือกพันธุ์ไว้ เอาไว้ตากแดด เอาไม่เยอะหรอก ปลูกเท่าที่ปลูกปีนี้แหละ เก็บไว้นิดๆหน่อยๆ